ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พามาจัดเกม Lucky Neko นะครับผมเกมแมว Neko นำโชคนะ เราอยู่กันในหน้าค่ายของ betflixvip นั่นเองนะครับ โอเคครับมาครับวันนี้ทุน 14K นะครับผม bet กันดอกละ 400 เหมือนเคยครับ แล้วตัวคูณโอ้โหคูณ 8 เข้าไปครับมาถึง ดอกแรกหมื่นกว่าคูณเข้าไปครับ 2,500 โอ้โห ดอกแรกซัดไป 12,800 แล้วยังไงล่ะครับเนี่ย บวกกระจายตั้งแต่เม็ดแรกเลยนะ ของจริงนะครับผม Lucky Neko ยังคงเป็นเกมที่จ่ายเดือดเหมือนเคยนะครับผม โอเคไปครับเรา turbo auto นะฮะ ลุยครับลุย มาครับ 40 แล้วคิวมาแบบนี้ 240 มี Y โอ้โห มี Y ตรงกลางไม่ติดได้ไงวะ เฮ้ยมันแปลกเว้ย เฮ้ย พัดมาครับ 300 ครับผม ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เกมนี้ก็เดือดอยู่แล้วนะครับ เท่าที่เรารู้ๆกันมานะฮะ ว่าจ่ายโหดอยู่นะฮะ 160 ครับ ไปครับ 40 ครับผม ลุ้นกันไปยาวๆครับวันนี้นะ อีกตัวหนึ่งเข้า free game มาไหม โอ้โห รู้อยู่มันยากครับ มันเหลือช่องแค่ช่องเดียวโอกาสยากมากครับที่จะเข้าเมื่อกี้เนี่ยนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับผม เพราะว่าใช้ 4 ตัวด้วยนะครับ เคมาครับ 480 ซูชิครับ สวยครับ 900 เต็มกระดานคูณ 2 ไปครับ 480 คูณ 2 เข้าไปครับ 800 มาครับ 200 ครับ เคมาครับ 240 ซูชิครับ 800 ครับ อุ๊ย คูณ 4 ด้วยครับ 6,720 ครับ แล้วไหลต่อคูณ 6 เข้าไปครับ 120 ขอไหลต่ออีก ไหลต่ออีกรอบนี้คูณ 6 ไปอีก 4,800 แล้ว ก้อนโตมา ไหลต่อเนื่องเหมือนกันนะครับผม Lucky Neko ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะต้องบอกตรงๆเลยครับผม 11,100 เอ้ย 640ครับ คูณ 2 แล้ว 320 ครับผม ไปครับลุ้นกันยาวๆ คูณ 4 เข้าไปช็อปนี้ครับ 3,200 โอ้เราไม่ได้ไหลต่อนะ ก็เดือดอยู่นะครับ Lucky Neko แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันเริ่มดูดคืนไปเยอะเหมือนกันนะ อีกตัวนึงเข้า free game ไปจบๆไป ไม่มาครับแต่แตกครับได้ลุ้นอีกครับ 4-5 ช่องได้ ไม่มานะครับ ก็ยังถือว่าห่วง free game อยู่พอสมควรนะครับ มาครับ600มีคูณ2เข้าไปครับ320ดูดขนาดนี้เลยเหรอ เอาวายมาคูณเข้าไปครับ5,040โอ้โหไม่ได้ไหลต่อเสียดายนะอุตส่าห์มีตัวคูณต้องคูณ6นะครับ น่าจะให้ไปต่ออีกสักนิดนึงก็ยังดี พัดมาคูณใช่ไหมครับ320ครับตอนนี้คูณกันรัวๆบวกกันรัวๆไหลกันรัวๆจริงๆนะฮะ มาอีกแล้วครับ440พัดมา300แล้วมาอีก10ครับผม40ไม่แตกน้อยจังวะ960ครับแล้วมาอีก160แล้วมาอีก120มีวายมา60ครับโอ้โหแต่ไม่มีตัวคูณเลยเว้ยเฮ้ย เสียดายน่าจะมีตัวคูณสักนิดสักหน่อยนะฮะ10มาครับ160ลุ้นเข้า free game ครับตอนนี้ มาจนได้ครับโอ้โหลุ้นถึง3รอบกว่าจะเข้านะ มาครับตอนนี้บวกแล้วครับแต่ว่า free game นี้เราต้องเอาให้บวกเหมือนเดิมครับจะได้ เลิกเล่นนะหลังจบ free game นะผมว่ามีโอกาสที่จะบวกได้ไม่ยากนะเกมนี้นะ อย่างน้อยต้องจ่ายเราสัก 9,000 10,000ต้องมีนะเกมนี้นะ พูดกันตามเนื้อผ้านะเกมอย่างนี้ต้อง มีครับคูณ8เข้าไป 1,400ครับ โอ้แล้วได้หมุนเพิ่มอีกครับ scatter 4ตัวมายังไงไม่รู้ครับ โอ้โหนี่ผมมองไปที่หลัก 20,000นะ แล้วอัพตัวคูณไปอีกครับตัวนี้ตัวคูณอยู่คูณ10ครับแต่ว่า อัพขึ้นไปก็ตัวคูณครับแต่ไม่แตกเลยครับ โอ้โหไวมากนะเหลือ14โอ้ยอัพอยู่ได้แต่ตัวคูณ เฮ้ยไม่แตกเลยเหรอโอ้โหอัพแต่ตัวคูณ อัพแต่ตัวคูณจริงๆเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยตลกแล้วโอ้โห ตลกแล้ว เป็น10รอบไม่แตกแล้วนี่แค่800แล้วคูณ20ไป9,600ครับตอนนี้คูณมาดิ คูณแต่ละทีตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเดือดสัตว์รัสเซียแน่นอนครับ 10,400นะ 6 รอบไปจ้ะ คูณเข้าไปกับ 8,400 คูณดีไหมอัพแต่ตัวคูณจริงๆเว้ย ก็ได้ไปอีก ตอนนี้ ฟรีเกมอยู่ 20,000 แล้วนะกำไร 20,000 แล้ว เอาอีกสักนิดนะ ขอสัก3ได้ไหมแตะเลข3ไปโอ้โหตัวคูณก็อัพอยู่นั่นแหละ โอ้โหถ้าอัพตัวคูณอย่างนี้แล้วมันแตกโหดๆนี่มันจ่ายเราเยอะแน่นะฮะ ไปดูครับ ดูความจังของมันครับเนี่ยอัพเข้าไป ตัวคูณไปเลข3แล้วแต่ว่าไม่แตกเลยอัพเข้าไป โอ้โหหัวร้อนมากกูเลิกแน่ไอ้ฟาดไม่เล่นแล้ว โอเคครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะโอ้โหคลิปนี้ จะว่าดีก็ไม่สุดจะว่าแย่ก็ไม่แย่นะแต่เพราะว่ามีกำไรนะโอเคก็ต้องไปถอนดีกว่านะ เลิกดีกว่านะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ